Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้ เอก็มีเรื่องราวดีๆ มาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนร่วมทดลองขับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รุ่นปรับโฉมใหม่ในแบบฉบับของ Multi Dynamics Crossover ในเส้นทางกรุงเทพหัวหิน Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น โดดเด่นด้วยสี two-tone หลังคาสีดำตัดกับสีตัวรถเติมเต็มความสปอร์ตด้วยกระจกมองข้างสีดำให้ความรู้สึกเข้มและดุดันด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตสีดำผสมโครเมียมใครเห็นเป็นต้องมองค่ะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและสะดวกสบายด้วยที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เสริมความสปอร์ตด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape เติมเต็มด้วยเทคโนโลยีเสริมการใช้งานที่ครบครัน ตอบสนองทุกฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายตลอดการเดินทาง เดินทางมาถึงสนามทดสอบที่เนรมิตให้เป็นออฟโรดแบบจัดเต็มทั้งการลุยน้ำที่มีความลึกระดับแตะใต้ท้องรถทางชันขึ้นลงบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น หิน กรวดทรายรวมถึงดินเปียก ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร มอบกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ที่ได้รับการปรับแต่งประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ และอัตราทดเกียร์ ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบและปรับแต่งเพื่อตอบสนองการขับขี่ได้ในทุกไลฟ์สไตล์ งานนี้ผ่านแบบสบายๆค่ะ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น มาพร้อมสมรรถนะการใช้งานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ในแบบฉบับของ Multi Dynamics Crossover ใครที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็ก Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คือคำตอบของคุณค่ะ